สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตของฮักนะคะ ของ Avenger นะคะ ตัวนี้ผ้าดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ผ้าแบบใส่สบายมากเลยนะคะ ใส่ฤดูไหนก็ได้นะคะ ซักง่ายแล้วแห้งไวมากๆ แล้วก็จะมีกระเป๋าทั้งสองด้านเลยนะคะ เป็นของลิขสิทธิ์แท้นะคะ แล้วก็มีฮู้ดสีดำ นี่ค่ะ เป็นฮู้ดสีดำนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของฮักนะคะ แล้วก็กัปตัน Iron Man แล้วก็แบล็คแพนเตอร์นะคะ เป็นทีมของ Avenger เลยนะคะ ของ Marvel เนาะ คือตัวนี้แบบว่าเท่มากๆเลยนะคะ เป็นสีเขียวเนาะ